สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะมีคลิปส่งท้ายก่อนที่จะเข้านอนกันนะครับก็คือจะเป็น comp ของ Demon Arm Demon Arm เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทยซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของ comp ลดแรง recoil โดยเฉพาะเลยนะผมก็คุยกับพี่เฮงนะครับประสานงานกันนะมีหน้าที่นะครับก็คือนำอุปกรณ์เนี่ยมาทดสอบแล้วก็แจ้งนะครับผลการทดสอบเนี่ยไปยังพี่เฮงต่อนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งกำลังจะมีโปรเจกต์ในการทำ comp สำหรับตัว Commando แปดจุดหก นะวันนี้ก็เลยเอา comp ตัวนี้นะครับมายิงเล่นนะทดสอบดูครับกับเพื่อนสมาชิกเนี่ยโอ้โหหลากหลายท่านนะครับทั้งผมเองทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับยิงหมดเลยวันนี้ก็คือยิงนะครับรัวๆแล้วก็จะลองดูนะครับเรื่องของแรง recoil ว่ามันจะถีบหรือจะเตะขนาดไหนนะลองไปติดตามในคลิปกันนะครับ ต่อไปนะครับให้น้องโมทดสอบนะครับตัว Derya MK12 นะครับจำนวนสามนัดนะ ลองดูนะครับเรื่องของแรง recoil พร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบนะครับ ปลด magazine โอเค มาเลยอ่าเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ปืนปลอดภัยนะครับเป็นไงบ้างฮะแรง recoil น้องโม
ก็ไม่ได้ถือว่าหนักมาก ก็ก็ยังรับรับได้อยู่ค่ะเออ
ยังยังรับได้เจ็บไหมฮะเจ็บไหม
นิดนึงค่ะแต่ว่าก็น่าจะเดี๋ยวนี้ทำท่าได้ถูกแล้วเมื่อก่อนจะเจ็บมากเลย
อ่าโอเค ได้ขอบคุณมากนะครับน้องโม
ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นคิวทดสอบของพี่วัด นะ Derya MK12 นะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง
ยอดนะครับ ยิงจบปืนปลอดภัยนะครับ
ดีจริงๆครับอาจารย์
ครับ
นะยิงสนุกครับ
ผมแก้มาจริงๆอ่ะยิงแล้วมันติดตลอดเลยฮะแต่อันนี้คือแก้มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อ
ครับก็ผ่าน
ครับ
โอเคขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
มาต่อไปนะครับเป็นคลิปทดสอบของ คุณกุ้งนะครับร่วมทดสอบกับผมด้วยนะครับ Derya MK12 นะครับ สามนัด มา เริ่มยิง โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก <laughs> แน่นอนเลยฮะคือครบเลยฮะแผ่นเพจ สัมภาษณ์ก่อน เป็นไงบ้างฮะคุณแอน ผมแน็ก
ก็ดูแบบว่าหนักมันก็ดีดอยู่อะค่ะ แต่ว่าสนุกดีค่ะ
พอได้นะ
พอได้ค่ะพอได้
พอได้นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับให้น้องเต้ร่วมทดสอบนะครับ Derya MK สิบสองจำนวนสามนัดนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง ปืนปลอดภัย
ปลอดภัยครับ
ครับขออนุญาตไปดูกลุ่มกระสุนนิดหนึ่งนะครับมา คุณคุณเลยนะ อันนี้คือสองนัด
สองนัดครับใช่
สองนัดที่ยิงนะครับยิงอยู่ช่วงนี้เลย
ใช่ครับ
นะอยู่ประมาณนี้ก็คือเรียกว่าไม่หลุดโซนนะครับอยู่ประมาณนี้แล้วก็หันไปยิงเพจก็โดนนะครับอีกแผ่นหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับน้องเต้ครับขอบคุณมากนะครับผมครับ
ปืนดีเลยครับ
นะครับให้พี่ป๊อป ร่วมทดสอบนะครับทำกระสุนกับตัวเดย่านะครับระยะประมาณสักแปดหลา
มันจะมีปัญหาเวลาแบบขึ้นขึ้นหลัง
เยี่ยมนะครับ ปืนปลอดภัย โซนนี้เลย นี่นะครับ อันนี้คือช่วงที่หนึ่งปั้งเข้ามานะครับเก้าเมตรที่สองนะครับคือเรียกว่ากลุ่มดีมาก นะฮะสุดยอดนะครับพี่ป๊อปขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมแล้วกันหนึ่ง ต่อไปนะครับให้น้องกายร่วมทดสอบนะครับ วันนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยตากล้องนะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ จำนวนสามนัดนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง เรียบร้อยนะครับ ปลดเป็นปลอดภัยนะครับปลด magazine อ่าเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับน้องกายครับผม
ครับผมก็จบลงไปนะครับกับการทดสอบตัว comp ลดแรง recoil นะซึ่งในส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าชื่นชมแล้วก็อยากจะส่งเสริมนะครับคนไทยนะที่ประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับอะไรที่มันเป็นแบบนี้นะสร้างสรรค์ดีนะครับก็โอเควันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเป็นสูงที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ก็ส่งเข้านอนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ